สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอพาทุกท่านนะคะมาพบกับอู่ซ่อมสีมาตรฐานสากลนะคะของ AEY Body and Paint นะคะ บนถนนย่านวัชรพลนั่นเองค่ะทุกท่านนะคะ พร้อมกับวันนี้จะแจ้งกับทุกคนด้วยนะคะ ใครสนใจอยากมีรายได้เพิ่มนะ วันนี้เราเปิดรับสมัครนายหน้านะคะ บอกเลยค่ะว่าได้แบบผลตอบแทนดีๆนะคะ เพียงท่านแนะนำลูกค้ามานะคะ เราก็จะมีผลตอบแทนให้ท่านนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครนะคะ ที่ต้องการเอารถนะคะมาซ่อมสีกับ AEY Body and Paint สำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ ให้กับทุกท่านด้วยค่ะ นี่เลยค่ะเดินเข้ามาชมใกล้ๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เราอยู่กันตรงวัชรพล ห้าสิบเอ็ด นั่นเองค่ะทุกท่านนะคะ และก็แคมเปญดีๆสำหรับใครนะคะที่เอารถนะคะมาทำสีกับเรานะคะ เราให้แคมเปญพิเศษนั่นก็คือถ้าทำสีรอบคันนะคะ รับไปเลยค่ะนะคะเคลือบแก้วไททาเนียมนะคะหนึ่งครั้งนะคะ มูลค่าตั้งแต่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทขึ้นอยู่กับบอดี้ของรถนะคะทำสีรอบคันนะคะ แถมไปเลยค่ะ หรือถ้าเอารถมาซ่อมนะคะ ค่าไม่ว่าจะทำสีเอ่ยหรือซ่อมรถเอ่ย ค่าแรงเกิน สองหมื่นห้าพัน รับเคลือบแก้ว One Shot ไปเลยค่ะ มูลค่า หกพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะทุกคนเอาละค่ะ มาชมกันได้เลยนะคะสำหรับ AEY เราเนี่ย เราไม่ได้มีแค่โชว์รูม ไม่ได้มีแค่ศูนย์บริการ ไม่ได้มีแค่ศูนย์ตกแต่งรถยนต์ เรายังมีอู่สีในตัวและก็เป็นอู่ในเครือประกันภัยนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ประกันภัย แต่ถ้าท่านใดไม่มีประกันภัยหรือมีประกันภัยอื่นที่เราไม่รับ เราก็รับได้นะคะ ราคามาคุยกันนะคะ บอกเลยค่ะว่าราคาพิเศษนะคะ โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม แต่ถ้าสำหรับนายหน้า แนะนำกันมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าท่านอยู่ว่างๆอยากมีรายได้ รถคนใกล้ตัวหรือรถท่านเองเกิดอุบัติเหตุมาหาเราค่ะนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าได้รับผลตอบแทนอยู่เฉยๆเลยนะคะ แค่ยกสายมาแนะนำนะอ่าละค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เรารับรถทุกรุ่นนะคะ ไม่ใช่เฉพาะรถนำเข้านะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอ่าพอดีจริงๆที่เนี่ยบริหารงานนะคะ ก็คือเอนะคะ แต่ว่าคนดูแลจริงๆก็คือคุณไอซ์นะ แต่พอดีคุณไอซ์เนี่ยวันนี้ไม่อยู่เนาะก็มาพบกับผู้จัดการศูนย์นะคะ คุณตู่นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณตู่เอาลงมาหน่อยค่ะไอ้ตรงจุดนี้คืออะไรช่างก็มาทางนี้หน่อยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
จุดนี้ครับเป็นแท่นดึงนะครับแท่นดึงครับผมเราสามารถดึงได้รถหนักแล้วก็รถเบารถปานกลางได้หมดเลยครับ
แท่นดึง อ่าฮะ เอ๊ะแล้วแท่นดึงแบบนี้มันดียังไงคะคุณตู่
ดีครับไม่ต้องเราจะหมุนรอบตัวรถนะครับอันนี้มันระบบฝังรางเลยครับ
อ่าฮะ อ๋อ เป็นระบบฝังรางใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันก็คือรถเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องหมุน
ครับผม
นะคะ ก็คือใช้ดึงได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับ ครับ
ค่ะ คันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
คันนี้มาซ่อมด้านหลังนะครับแล้วก็เก็บสีเกือบรอบกัน
อ่าฮะ เก็บสีรอบคันใช่ไหมคะ
รอบกันครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็สำหรับบอกเลยว่าไม่ใช่รับเฉพาะรถนำเข้านะ รถแบบรถทั่วไปเราก็รับ แล้วก็ถ้าพวกเป็นเงินสดแผลเล็กๆน้อยๆเนี่ย นัดคิวมาเลยค่ะ ทำแบบคือต้องการเร่งด่วนถ้าแผลไม่เยอะนะ วันหนึ่งได้ไหม ถ้าแผลไม่เยอะนิดๆหน่อยๆอ่าวันหนึ่งได้นะคะ
ถ้าแผลนิดๆหน่อยๆวันหนึ่งได้ครับ ครับ
หรือแบบอ่าไม่เอาง่ายๆเลยคุยกันนะ ทักมาคุยกันนะคะท่านใดเป็นแผลอะไรตรงไหนยังไงทักมาคุยกันค่ะนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ แล้วเอ่อตรงนี้คุณตู่
ครับ
อันนี้รับงานหมุนเวียนได้เดือนละกี่คันคะ
ตอนนี้ผมรับอยู่ประมาณเดือนห้าสิบคันครับผม
ไม่หมุนเวียนต่อต่อเดือน ถ้าสมมุติรับแน่นๆเนี่ยสามร้อยคันได้ไหม
สามร้อยคันได้ครับ
อ่านะคะ ก็คือรับหมุนเวียนนะคะ ต่อต่อเดือนเนี่ยได้ถึงสามร้อยคันเลย จุดนี้เป็นจุดอะไรคะ
จุดนี้คือเวลาช่างเตรียมผิวเขาลูบมาเสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บวางวางไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำการเตรียมเข้าห้องพ่นกับ
อ๋อ
กับนี่คือรูปรูปพวกชิ้นส่วนอะไหล่ให้สะอาดนะครับ
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าโป๊เหรอหรืออ่าโป๊ใช่ไหม
โป๊ครับ ครับ
อ่าฮะก็คือเป็นการเคลียร์ผีสี
ผิว
พื้นพื้นผิว
ครับผม
พื้นผิวบนเพื่อเตรียมที่จะเข้าไปอบ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ของเรานะคะใช้สีตานกแก้วด้วยนะคะสีคุณภาพนะคะที่ติดอันดับหนึ่งนะคะทั่วโลกนะคะแล้วก็สีนกแก้วเนี่ยมันเป็นสีที่ติดทนทานคุณภาพสูงนั่นเองค่ะเหมาะสำหรับพวกรถนำเข้าเลยแล้วก็สำหรับใครที่ที่ไม่ได้ใช้รถนำเข้าก็ทักกันเข้ามานะราคาเราย่อมเยาค่ะทุกคนอันนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ครับ ครับ อันนี้เตรียมชิ้นเตรียมผิวงานหรือว่าโป๊นะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือโป๊ใช่ไหม
ครับผมครับ
ของเรางานเนียนนะ
ครับผมครับ
อ่านะคะบอกเลยนะคะว่าลูกค้าบอกต่อกันเยอะมากนะคะงานของเราเนี่ยค่อนข้างเนียนละเอียดนะคะก็ลูกค้าหลายคนแบบใช้แล้วก็บอกต่อกันมาเยอะแยะสำหรับอันนี้เป็นห้องอะไรคะ
อ้องพ่นสีครับผมครับ
ห้องพ่นสีใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะห้องห้องพ่นสีก็คืออันนี้มีเป็นห้องตู้อันนี้ช่วยอะไรได้บ้างคะคุณตู่
ครับ อันนี้ช่วยได้ เวลาเราพ่นสีนะครับ เราจะลดมลภาวะ แล้วมีตัวกรองอย่างดีนะครับ ให้ออกไปสู่ภายนอก โดยที่ว่าสะอาดครับ
เอาเป็นว่าห้องพ่นสีนะคะก็คือการที่เราอบหรือพ่นกันในนี้นะคะมันทำให้ไม่มีพวกเศษหินเศษอะไรนะคะเข้าไปฝังนะคะทำให้รถเนี่ยสีมีความสม่ำเสมอแล้วก็ช่วยลดมลภาวะลดมลภาวะเป็นพิษในอากาศด้วยนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องผสมสีเนาะอ่าสำหรับใครเนาะถามมาว่าเรื่องการเคลมประกันภัยเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังเนาะเคลมยังไงไม่ให้โดน
ครับ ครับผมครับ
เอ็กเซฟ อ่าใครอยากรู้บ้างเดี๋ยวรอฟังกัน อันนี้จะเป็นห้องอบห้องพ่นสีนะคะ ห้องผสมสีค่ะ ออกมาเลยค่ะ นะคะ เป็นสีนกแก้วนะคะ อ่า ดีกว่าดีกว่า ฝนตกพอดีนะ ข้างนอกเสียงดังนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปเรียกพลอยมาหน่อยสิเนาะ
ครับได้ครับ
นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจนะอยากนำรถนะคะมาซ่อมนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทักกันเข้ามาได้นะคะ ใครที่รถเป็นแผลนะ รถมีริ้วรอยแล้วประกันใกล้จะหมดนะคะ ถ้า ถ้าสมมติว่าท่านอยากทำสีแต่ยังไม่มีเวลาเคลมประกันภัยไว้ก่อนนะคะ ทีนี้หลายคนบอกว่าเขาเนี่ยบางทีเนี่ยคือกรณีที่ไปชนมา แล้ว กรณีที่ไปชนมานะคะ แล้วเอ่อไม่มีคู่กรณี แล้วเวลาแจ้งเคลมนะ เวลาแจ้งเคลมปุ๊บโดนค่า excess วันนี้มาบอกก่อนนะคะว่าใครก็ตามนะคะ เกิดว่าจอดรถอยู่ดีๆ มีริ้วรอยขึ้นมาหาคู่กรณียังไม่ได้นะคะ หาคู่กรณีไม่ได้ แล้วก็ หรือว่าขับขับรถอยู่มอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวแล้วก็ไปเลยจดกทไม่ทันนะ ไม่มีคู่กรณี ถ้าคุณแจ้งประกัน แล้วบอกไม่มีคู่กรณี คุณโดน excess นะคะ คุณสามารถนะคะที่จะ แจ้งได้นะคะว่ารถเนี่ยไปเฉี่ยวอะไรมานะคะ คืออะไรก็ตามที่เป็นวัตถุนั่นถือว่าเป็นคู่กรณีไม่ว่าจะเป็นต้นไม้กำแพงบ้านนะคะ ประตูประตูอะไรเงี้ย คุณสามารถแจ้งแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ท่านจะไม่โดนค่า excess นั่นเองค่ะ แล้วก็สุนัขกัดรถหนูกัดสายไฟ ทุกอย่างคือเคลมได้หมดนะคะ ทุกท่านถ้าท่าน ทำประกันภัยชั้นหนึ่งนะ แล้วอันเนี้ยมันก็จะมีอีกนะว่าสมมุติว่าในกรณีที่เคลมสี่รอบคัน ท่านจะต้องโดน excess นะคะเอ่อท่านสามารถสมมติว่าดูแล้ว excess มันสูงไปนะ ท่านสามารถที่จะติดต่อนะคะ ตัวแทนนะคะ คนที่ทำประกันภัยให้กับเรา ให้ช่วยทำอนุโลมนะคะลดราคาค่า excess ลงมาได้นะคะ คือคนที่ทำเรื่องขออนุโลมได้ดีที่สุด นั่นก็คือนายหน้าที่คุณไปซื้อประกันกับเขานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อประกันผ่านทางเรา เพราะว่า AEY Auto Import ของเราเนี่ย เรามีเราจัดจำหน่ายประกันภัยให้กับลูกค้าเองโดยตรงเอมีใบอนุญาตถูกต้องนะคะ ในเรื่องของการจัดจำหน่ายใบประกันภัย ก็สามารถที่จะทักมาได้นะคะสำหรับประกันภัยของเราเนี่ยเราก็จำหน่ายแบบทุกบริษัทประกันเลยค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะต่อประกันภัยและให้ทาง AEY ดูแลแบบเต็มระบบก็ทักเข้ามาได้นะคะ ทุกคนเอาละค่ะน้องพลอยเข้ามาหน่อยสิบอกที่ข้างนอกเสียงดังนะก็เลยเข้ามาจบกันตรงนี้นิดนึงนะคะที่นี่เบอร์โทรเบอร์ติดต่ออะไรคะ
เบอร์ติดต่อมี สอง เบอร์นะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า เจ็ด สี่ หก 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 และเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง แปด เจ็ด หก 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 ค่ะ
add ไลน์คะ
add ไลน์ AEY Body and Paint ค่ะ
อ่านะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ ข้างล่างนะคะ AEY Body and Paint ที่ตั้งของเราอยู่ตรงไหนคะ ต้นวัชรพลเนี่ย
อยู่ที่รามอินทราห้าหนึ่งค่ะ
ค่ะนะคะ สนใจยังไงก็ทักมาแล้วก็อย่าลืมค่ะนายหน้านะ ท่านใดนะคะ ที่อยากมีรายได้รถท่านหรือคนรอบตัวท่านนะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ท่านสามารถแนะนำมาได้นะคะ มีผลตอบแทนให้อย่างดีค่ะทุกคนนะคะเอาละค่ะวันนี้เราจบกันเท่านี้ก่อนเนาะวันนี้เราก็พาชมกับอู่สีแล้วเนาะมีใครถามอะไรมาไหมคะใน TikTok นะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมานั่งไล่ตอบเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ก่อนจบกันพาไปชมต่อเลย One Stop Service by AEY Auto Import นะคะ เราดูแลลูกค้าเต็มระบบค่ะทุกคน ไหนเพื่อนๆชาว Facebook ใครมาบ้าง สวัสดีค่ะ คุณบุรินทร์สวัสดีค่ะ คุณพิชมนมาตรฐานมากขอบคุณค่ะ คุณคงคาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคุณไอซ์สวัสดีค่ะ คุณแตงกวาสวัสดีค่ะ คุณมาดาสวัสดีค่ะ คุณปียนุชสวัสดีค่ะ คุณเช่สวัสดีค่ะ คุณแก้มยุ้ยสวัสดีค่ะ คุณบีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอบใครไม่ครบอย่าว่ากันนะคะ ลาก่อนค่ะฝนตกนะ บ๊ายบาย ดูแลตัวเองด้วย สวัสดีค่ะ